Jeep Rubicon นะครับ ติดตะแกรง CapRock นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถ จับกับชุดขาจับรางน้ำใส่ของใส่สัมภาระวางเต็นท์วาง rack จักรยาน วางกล่องบรรทุกสัมภาระได้หมดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด สวยงามนะครับ ตัวนี้ไม่สูงเรียบ วางอะไรก็ได้หมดนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ ตัว CapRock ตัวนี้ติดกับรางน้ำนะครับ จะจับขอบประตูก็ได้นะครับ ชุดแร็คหลังคารุ่นใหม่ของ THULE นะครับตัวนี้ THULE CapRock นะครับ โอเคขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ